อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีอยู่บนรถตลอดเลย ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนคงจะงงละสิว่าเราจะไปไหนกันนะคะทำไมถ่ายในตอนมืดๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถนะคะ จะไปร้านอาหารนะคะ สามีจะพาไปดินเนอร์ผุนแด เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบแต่งงานของเรานะคะ ครบรอบแต่งงาน แปด ปีเนาะซึ่งบอกเลยนะคะว่าดินเนอร์ใต้แสงดาวหรือเปล่านะคะ คือไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ หลังจากที่ทุกคนได้ชมคลิปที่ผ่านมาเนาะที่ไปซื้อของขวัญให้กันและกันนะคะ และหลังจากนั้นก็พาไปดินเนอร์นะคะ ซึ่งขวัญบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อืมนะคะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเหมือนที่บอกนะคะ เออเออบอกแค่ว่าไปเราไปดินเนอร์กันวันครบรอบแต่งงานเอาก็ไปสิจะรออะไรนะคะ เออจริงๆแล้วก็ขี้เกียจทำอาหารเย็นนั่นแหละไปค่ะ นี่นะคะ ร้านที่เราจะมา ดินเนอร์กันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันอยู่ในหลืบนะคะ พี่น้องค่ะมันอยู่ในหลืบนะคะหลืบซอกตึกนะคะ ข้างหน้าก็เป็น shopping mall นะคะ ข้างหลังก็เป็นโรงแรมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอยู่ในหลืบจริง ๆนะคะ คือถ้ามาไม่สังเกตดีๆไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศร้านนะคะ แล้วจะให้เบิ่งทางนี้พี่น้องแถมแทนตกใจนะคะ วิวดีดีพี่น้อง วิวดีขนาดเลยนะ เอ้ยคือทุกคนฝั่งผุ่นเป็นโรงแรมนะคะ อันตอนแรกก็เข้าใจว่ากินข้าวแล้วแล้วนี่ดินเนอร์เสร็จเรียบร้อยสิพาไปนอนโรงแรมบัดใดได้นะคะกับพากลับเมื่อนอนเฮียนคือเก่านะคะ โอ้ยนะคือแอบดีใจนะคะสิได้เปลี่ยนบรรยากาศพุ่นเด้ อาหารก็มาแล้วนะคะ นี่แหละนะคะ อาหารดินเนอร์วันครบรอบแต่งงานนะคะ <laughs> เอออาหารสไตล์ปากีจ๋าเลยนะคะนี่ <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เป็นไรนะคะ กินได้นะคะ เพราะว่าทุกวันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบชินไปซะแล้วนะคะ ซึ่งมันก็น่าเป็นเรื่องปกติเนาะขวัญก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร หลายๆ คนก็อาจจะแบบได้เซอร์ไพรส์ได้นู่นได้ของได้นี่ได้นั่นแต่ขวัญก็แบบอืมชินแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะ <laughs> แบบนี้ก็มีความสุขดีนะคะ บอกเลย คือขวัญก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะคะ แค่สามีดูแลเราดีนะคะ เสมอต้นเสมอปลายก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตบท้ายด้วยชานะคะ ที่เขาเรียกว่าเควาเควาอะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันเป็นชาของอคนทางปชาวที่เขาดื่มกันเนาะที่เขาดื่มกับน้ำตาลอ้อยอ่ะเขาจะเอาน้ำเขาจะกินน้ำตาลอ้อยก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะตามด้วยชาอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาใส่ในชาเลยก็ได้นะคะ แต่สามีไม่กินไม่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 ดื่มแบบนั้นนะคะ สามีคือแบบ ใช้น้ำตาลธรรมดานะคะ แต่ว่าขวัญลองนะทุกคนดู คือขวัญลองจริงๆนะขวัญลองแบบนี้แหละขวัญก็แบบ เออ กินลองดูซิเขาบอกว่าให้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 ดื่มแบบนี้นะคะ แล้วก็กินคู่กันกับไอเนี้ย ดื่มคู่กันกับไอ้น้ำตาลอ้อยเนี่ย เออนะคะขวัญก็ลองดูนะคะขวัญรู้สึกมันเหมือน มันเหมือนกินน้ำตาลอ้อยเฉยๆนะเพราะว่าชามันไม่ได้มีรสชาติอะไรเลยทุกคนเออมันก็เหมือนแบบมีมีแต่กลิ่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันมันไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เออนั่นแหละแล้วมันก็แบบเออเคี้ยวเคี้ยวไอเนี่ยได้ความรู้สึกของน้ำตาลอ้อยอ่ะก็เออมันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าคนทางชาววัดเขา ไม่ไม่กินน้ำตาลหรือเปล่าขวัญก็ไม่รู้นะถ้ากินกับชาแบบนี้เนาะอืมนั่นแหละ <laughs> คือแบบโอเคมากเลยนะคะขวัญก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะคะสามีบอกลองสิอะไรเงี้ยขวัญก็เลยลองดูนะคะ คือแบบตอนแรกว่าจะสั่งเอ่อชาสีชมพูมาอะไรเงี้ยขวัญบอกงั้นก็ลองอย่างอื่นบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเอามาเอ้ยสามีก็เลยสั่งแบบนี้มานะคะแล้วดูทุกคน อันนี้คือมะนาวนะ <laughs> เออขวัญถามว่าเขาให้มะนาวมาทำไมแล้วสามีบอกว่าก็เออก็ใส่ในชานั่นแหละเธอก็ลองใส่ลงไปดูซิอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยลองใส่ลงไปดูนะคะซึ่งรสชาติก็มะนาวนั่นแหละพอใส่ลงไปแล้วขวัญก็ไม่ได้คนอะไรนะแล้วน้ำมะนาวมันก็ลงไปอยู่ตูดนั่นน่ะอยู่อยู่ก้นแก้วอ่ะคือไม่ได้มีรสชาติของความเปรี้ยวอะไรเลยอืมขวัญก็ดื่มไปจนหมดนะคะซึ่งบอกเลยว่าดีอ่ะทุกคนถ้าแบบ ขวัญบอกว่าถ้าใครแบบนอนไม่หลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชาแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคือมัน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 ช่วยให้แบบผ่อนคลายมากเลยอะเพราะว่าปกติขวัญถ้ากินข้าวดึกเนี้ยขวัญจะชอบท้องอืดอะไรเงี้ยแต่พอดื่มชานี่แล้วอะคือคือโอเคมากเลยท้องไม่อืดนะคะอืมเห็นไหมบรรยากาศดินเนอร์ของเรามันจะดีอะไรป่านนี้นะคะ <laughs> ขวัญบอกเลยทุกคนทั้งร้านมีโต๊ะเราอยู่โต๊ะเดียวนะคะเออคือข้างนอกมันอากาศเย็นน่ะทุกคนแล้วเขาก็นั่งอยู่ข้างล่างกันมันมีสองชั้นใช่ไหมเพราะว่าชั้นล่างเขาจะแบบปิดเป็นเป็นห้องปิดกระจกอะไรเงี้ยมันก็จะอากาศอุ่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันมีเครื่องทำความร้อนเนาะแต่ข้างนอกคือไม่มีอ่ะคือแบบดินเนอร์จ๋าใต้แสงดาวเลยทุกคนคือโอ้ยวิวเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่วิวตึกนะคะที่ให้ดูเมื่อกี้เป็นวิวอะไรรู้ไหมวิวเขากำลังสร้างเอ่ออะไรนะกำลังสร้างตึกอ่ะคือขวัญแบบตายคนอื่นเขาแบบไปวิวภูคงภูเขาวิวแม่น้ำวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศดีพาแบบเออไปกันไปดินเนอร์ไปอะไรไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่อีฉันนะคะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะสามีพามาเอ่อดินเนอร์ใต้แสงดาวนะ <laughs> ร้านอาหารก็อยู่ในหลืบนะคะพี่น้องค่ะซึ่งแบบโอ้ยเป็นอีหยังที่น่าจดจำนะคะคันเฮ็ดคือพี่น้องโอ้ยถ้าเฮ็ดคือคนอื่นมันก็สิบ่เป็นที่จดจำนะคะก็เลยแบบ ต้องทำให้มันแตกต่างนะคะเออคือแบบอะไรใดๆก็คือไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะซึ่งไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรมีแต่ลูกโป่งแทนใจสองลูก <laughs> ยังขำตัวเองอยู่เลยนะว่าแบบแน่ใจหรือว่ามันคือดินเนอร์แบบเออครบรอบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอืมขวัญก็ยังขำสามีอยู่เลยสามีบอกเออนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเออคือเฮ้ยคือพูดไปก็ตลกตัวเองไปอะไม่รู้ว่าแบบ จะบรรยายออกมาให้มันเป็นความเออความรู้สึกที่มันบรรยายไม่ได้ไม่รู้จะบรรยายออกมายังไง <laughs> ทุกคนค่ะจริงๆนะขวัญก็แบบว่าโอ้ยเนาะนะเออยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแกก็เลยแบบเออเอายังไงก็ได้ก็เออนี่แหละเนี่ยที่ว่ายังไงก็ได้ก็ได้มาแบบเนี้ยคิดดูเอาแล้วกันนะคะ ซึ่งแบบแต่ก็ขอบคุณแกนะที่แบบว่าเออดูแลเรามาดีมากอะตั้งแต่แบบแต่งงานกันมาก็เหมือนเดิมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วแกอะจากที่แบบว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยใส่ใจเรานะแรกๆคือแบบแกก็คงยังไม่รู้หรอกว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยคือพออยู่กันไปนานๆทุกคนความรู้สึกแบบ คือมันมันก็เลยกลายเป็นความผูกพันคือขวัญกับสามีไม่ได้รักกันไม่ได้จีบกันนะ คือแบบคุยกันมาก็คือแบบแต่งงานกันพอแต่งงานกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นความผูกพันกลายเป็นแบบห่วงใยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม คือก็เลยแบบต้องดูแลกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคนนี่แหละบรรยากาศนะคะ <laughs> หลังจากทานข้าวเสร็จนะให้ดูบรรยากาศอีกรอบนี่แหละโดนค่ะทาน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 ข้าวเสร็จก็เออเนี่ยเดินลงมานะคะโอ้ยมันมองไม่เห็นเนาะมันแบบมันมืดอะเออไฟมันมาส่องแต่หน้าเราดูดิไม่เห็นไม่เห็นป้ายร้านนะคะนั่นแหละทุกคนค่ะซึ่งแบบมันก็โอเคอยู่นะคะดีนะคะที่ขวัญแบบเออแบบได้สามีดีนะคะขวัญก็อยากให้ทุกคนโชคดีเหมือนเหมือนเหมือนขวัญแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เจอง่ายๆนะคะผู้ชายดีๆเพราะฉะนั้น อ่าเราก็จะให้เราเจอคนดีนะคะถ้าเราเป็นคนดีเนาะเออเราเป็นคนแบบไหนเราก็จะได้คู่ครองแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็นะขวัญก็ยังให้ทุกคนโชคดีเหมือนขวัญเนาะนั่นแหละทุกคนค่ะพอทานข้าวเสร็จก็เดินเดินนะคะเดินเดินไป <laughs> เดินไปที่จอดรถเนาะจอดรถไว้นะคะเราจอดรถไว้อีกทางนึงเนาะแล้วก็เดินไปนะคะจริงๆแล้วข้างหน้า ร้านอาหารมันก็จอดได้นะคะแต่สามีมาจอด ใกล้ๆกับ shopping mall นะคะเพราะว่า แกเข้าไปดูของแป๊บหนึ่งนะคะค่อยค่อยค่อยไปร้านอาหารเนาะก็เลยได้จอดรถไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็เดินนะคะเดินย่อยมาเรื่อยๆนะคะก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะเดินแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ นั่นแหละทุกคนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเนาะหรือว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนเกี่ยวกับปากีสถานนะคะก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะให้คำแนะนำมาได้นะคะติชมมาได้เนาะหรือว่าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็สามารถแอด Facebook ขวัญมาได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะกลับบ้านแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ